วันนี้นะคะเราจะมารู้จักกับว่านสมุนไพรไทยนะคะ ก็คือว่านสิงหโมรานะคะ ว่านสิงหโมรานะคะ หรือว่าผักหนามแดง หรือว่าผักหนามฝรั่งนะคะ เป็นไม้โบราณของไทยนะคะ ที่อยู่คู่บ้านเรือนของคนไทยมานานแสนนานแล้วนะ ไม้ชนิดนี้นะคะ เป็นไม้ประดับ แล้วก็เอามาปลูกเป็นสมุนไพรที่ว่าไว้ใช้ทำยาได้ด้วยนะคะ ตามความเชื่อนะคะ ไม้ชนิดนี้เนี่ยปลูกแล้วนะคะ จะช่วยขับไล่ภูตผีปีศาจแล้วก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะ ออกไปจากบ้านเรือนของเรานะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของโบราณนะ ลักษณะของใบนะคะ จะมีความเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็ตัวของก้านตัวของลายใบอะค่ะ กระดูกของใบเขาจะมีความเป็นสีแดงนะ ลักษณะใบจะเป็นใบหนาๆนะคะ ด้านหลังใบ จะมีความเป็นสีแดงปนปนสีเขียวนะคะ เป็นลายกระจายอยู่ตามลายลวดลายของใบนะคะ ในส่วนของลำต้นนะคะ ลำต้นของเขาจะมีความเป็นสีเขียว เขียวอ่อนๆอมขาวๆนะคะ แล้วก็จะมีลายเป็นลายทางเนี่ยค่ะ สีดำๆอมน้ำตาลดำนะคะ สลับอยู่เป็นริ้วๆอยู่ที่ก้านใบ เนี่ยค่ะ ออกเป็นสีน้ำตาลแดงน้ำตาลดำอยู่ที่ก้านใบ แล้วก็เป็นมีหนามปุ่มตุ่มหนามเล็กๆ อยู่ที่ตัวก้านด้วย แต่ว่าไม่ถึงกับแหลมคมนะคะ สัมผัสได้ ลักษณะใบบางใบนะคะ ตัวลายใบเขาก็จะมีเส้นลายใบเนี่ยที่ค่อนข้างจะสีชัด ค่อนข้างจะชัดนะคะ สำหรับความเป็นลายใบสีแดง ดูกใบสีแดงอะค่ะ ก็จะค่อนข้างที่จะชัด ลักษณะของการแตก ถ้าจะขยายพันธุ์นะคะ เขาจะแตกออกมาเป็นกอแบบนี้ เนี่ยค่ะ ลักษณะแตกกอออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ถ้าแตกออกมาแบบนี้แล้ว เราก็สามารถแยกออกไปเพื่อที่จะขยายพันธุ์ได้ จริงๆต้นนี้ก็สามารถแยกได้แล้วนะ ต้นอ่อนๆนะคะ ใบเขาจะสวย สีเขาจะแบบสวยอะ มะนาวว่าตัวใบเขาอะค่ะ เขาจะเหมือน เอ่อ พวกซิงโกเนียมเนาะ ก็คือเป็นหน้าธนูอะค่ะ ต้นนี้สามารถขยายพันธุ์ได้แล้ว เพราะว่าน้องแตกกอออกมาให้แล้ว เดี๋ยวว่าเอาไว้มะนาวจะมาแยกขยายต้นนี้ให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่งนะ มาดูตรงส่วนของโคนต้น เนี่ยเห็นใบเห็นลักษณะหนามไหมคะ หนามเขาจะเป็นปุ่มๆแบบเนี้ย ตาม ตามข้อของกิ่งอ่ะ ของก้านเขาอะค่ะ แต่ไม่ถึงกับแหลมคมนะ สัมผัสได้นะคะ มันเป็นที่มาของชื่อผักหนามนะคะ อันนี้ก็คือผักหนามแดงหรือผักหนามฝรั่ง ชื่อภาษาอังกฤษของเขานะคะ ก็คือ Cyrtosperma นะคะ johnstoni นะ มนาชอบเรียกเขาว่าคริสโตเฟอร์นะคะ เพราะว่าจำง่ายดีสำหรับต้นนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกใบอ่อนหนึ่งที่แตกออกมา เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นไม้ประดับที่ปลูกไว้ก็ถือว่า เอ่อ ในความเชื่อก็ช่วยขับไล่เรื่องภูตผีปีศาจด้วยนะ สายมูนะคะ มีได้ควรหามาปลูกเลยนะคะ สำหรับไม้ชนิดนี้นะ ก็ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของมนานะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ้อ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้มนาขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ